มาจ้ารู้จักอาหารพืชกัน ตำไข่ละลายน้ำแล้วก็ใส่ขวด น้ำคลองแล้วก็เอาเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ อาหารก็คือตีไข่ค่ะตอกไข่ นี่คือทำปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะมีเชื้อจุลินทรีย์ค่ะก็เลยเรียกปุ๋ยด้วย ลองทำกันนะคะ ไปไปให้อาหารพืช ได้เวลาให้อาหาร ให้อาหารพืชค่ะพี่น้อง ไปให้อาหารพืชจ้า ไปแล้วนะยายนี่จะไปให้ ของหวานพืช มามามาให้อาหารพืชกันจ้า ตีนหมีดิ มันคือตีนหมีอีหลีเลยเขาเอิ้นผักกาดตีนหมี โอ้กำลังงาม ขั้นสมพอดีนะเนาะนี่เนาะ เฉลย คลิปเฉลย บ่งามสองแถวนี่หมายถึง บ่แม่นบ่ได้ดูแลดูแลคือกัน น้ำก็หดคือกัน มาฮอดหม้องนี้แล้ว สารเร่งเบิด สารเร่ง เร่งยืดเร่งยาว เร่งใหญ่เร่งอัวเบิดพะนะ เฉลยเด้อเฉลยเลยเด้อสารเร่งเบิดก็เลยเศร้า สูงสูง หูบ่อีหยังบักพริกได้เนี่ย <laughs> สูงสูงยืนได้เนี่ย โอ้แต่ว่าทั้งหลังเนี่ยมันมันกกตาลโอ้กกอันกกหยังก็ กกหมากแต่นี่บักพริกจ้าคนละเรื่องดอก บ่มันสูงทำกกหมากได้ล่ะ <laughs> เอียงกล้องลงแต่ว่าอันนี้ยืนได้นี่ยืนที่ฉันยืน สูงคักวะ <laughs> เดี๋ยวมันสูงคักเด้อพี่น้องเอ้ย จังไดมันสิสูงฮอดกกหมากอยู่บ่นี่พูดน่ะ ใบสวยงามมากพริกกำลังจะออกดอก <laughs> พูดน่ะ มันสิจอดอกแล้วบ่แม่นมันสูงซื่อๆเด้เนี่ย พูดน่ะ แก้มแก้ม <laughs> ยืนขึ้นเด้เนี่ยบ่ได้นั่งเลย เอ้ยสูงคักอีหลีเอาหรอสูงคักกระดอกกระเดี่ย สวนคนขยันเหมือนเดิม พูดน่ะเพิ่นเอา ไม้อ้อมบักพริกไว้เห็นบ่ เพิ่นเอาไม้อ้อมบักพริกไว้พูดน่ะ บ่แม่นแอวเด้ค่ะนี่บ่แม่นแอวเด้สูงท่วมสิท่วมหัวแล้วนี่ <laughs> งามหลายสามแปลง เออบักพริกสามแปลงอีหลีตัวละ แรกๆเนี่ยเพิ่นปลูกอันกับอัน ไอ้ต้นหอมจ้ะต้นหอมใส่แปลงยาวๆที่นี่กู้ต้นหอมออกบักพริกเพิ่นก็ กระจายเลยวะนำขึ้นมาแทนเลย สวนนี้บ่แม่นสวนดิฉัน เดี๋ยวจักหน่อยสิไปถ่ายสวนเจ้าของให้เบิ่ง ตอนนี้ถ่ายสวนคนขยันเพิ่น เออสูงคือกันสามแปลงเลยค่ะพี่น้อง พูดน่ะยาวอาดลาดสามแปลง เพิ่นเอาไม้ไผ่ค้ำไว้ตัวนี้โอ้ ที่ดีเลย สูงเนาะ แต่ว่าหน่วยก็กำลังแซมขึ้นมาพี่น้อง ดกคือกันมันเถอะ สวนนี่ สวนคนขยันที่ฉันว่า ให้ฉายาเพิ่นว่าสวนคนขยัน เดี๋ยวไปยืนอยู่ตรงนี้ก่อน นี่แปลงสอง แปลงสองนี่ก็ใช่ย่อย ดอกอุ๊บฮุบ ดอกอุ๊บฮุบ คนยืนเพียงนี้แหละ สูงกระลอกกระเลียที่มือนี้ภูมิใจเสนอความสูง สูงของพริก เดี๋ยวจักหน่อยสิไปถ่ายสวนตัวเองให้เบิ่งเด้อฉัน มีหลายอย่างสินำเสนอพี่เส้นเนี่ย ดีค่ะ มีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะบายบาย ถั่วพุ่มพี่น้องนี่ปลูกเองปลูกเองถั่วพุ่มนอนอลากอาเลียอยู่นี่ถั่วพุ่มนะคะนี่ หมักถั่วพุ่มหมักถั่วพุ่มอีฉันปลูกเองค่ะปลูกเองกับมือเลย เกือบเป็นเหยียบตัวละเธอนอนอยู่เนี่ย หน่วยนอนเด้ดินี่คนนี้ถั่วพุ่มอักลากอยู่พี่น้อง ไอ้มันสิบ่ยาวก็ยาวอยู่เอาเหยียบซ้ำโอ้เหยียบเหยียบเหยียบเสียดายเด้หน่วยนี่มันมันลากพื้นนะเหยียบซ้ำโอ้คนเอ้ย ถั่วพุ่มค่ะที่ฉันปลูกเอง เนี่ยนอนอลากอาเลียอยู่เลย เหยียบไปแล้วสองหน่วย นี่พุ่มหนึ่งเอาเอาเอานี่พุ่มหนึ่ง ถั่วพุ่มพี่น้อง ถั่วพุ่มถั่วพุ่ม ดอกก็กำลังออก ดอกกำลังออกค่ะ ถั่วพุ่มอันนี้ที่ฉันปลูกเองได้ป่ะ จักหญ้าจักยุ่งฮะบางเทีก็บ่อยากลกมันดอกมันชุ่มชื่นอยู่เนี่ย มันนอนอาลากอยู่นี่ โอ้เสียดายได้ยังเหยียบสองอัน ถั่วพุ่มค่ะนอนอักลากอาเลียอยู่ หน่วยเพิ่น อ้าวแกก็มีไอ้ลืมเก็บ โอ้หน่วยแกสมองเนี่ย เอาไว้เฮ็ดแนวบ่หือ ลืมเห็น
ทั้งหมดจัดแถวขวา
ตำไปแล้วเทื่อนึง
ออกไปชมธง ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
โอ้โห
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพ
ถั่วพุ่มค่ะ
ด้วยความภาคภูมิ
ภาษาไทยเรียก
และความ
ถั่วพันพุ่ม แต่ดิฉันเอิ่นถั่วพุ่มภาษาอีสาน นอนอะไรอะไรอยู่หน่วยเพื่อนท่านซ่อนนะคุณ ปลูกเองปลูกเอง ตอนซ่อนเนาะบางเนี่ย ข้างบ่มี เอาอันนี้เป็นข้างเลยคือดีเถอะเอ้ย ถั่วฟักยาวค่ะนี่พันหนึ่ง เพิ่นบ่มีข้างเพิ่นก็เลยเอา เออซุ่มอยู่ตารางกับกองอักลากอยู่ เพิ่นบ่มีข้างเพิ่นก็เลยเลื่อยไปตาม เลื่อยไปตาม เขาเอิ้นอีหยัง ด่าง ด่างอ้อม พูดนะ เลื่อยไปตาม ด่างอ้อม <laughs> มางามคักแต่บ้านน้อยนี่ โอ้โห ดอกกำลังแซม ด่างอ้อมสวน ขี้วัว ขี้วัวจ้า ขี้วัว ปุ๋ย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  ขี้วัว ขี้วัว โอ้ บ่เสียดายบ่ขนาดคือลกถิ่มบ่ จังได๋คือลกถิ่มน่ะ ตาซิด ลกขนาดถิ่มวะ โอ้ เพิ่นตัดหลายงานแล้ว สี่ร่องรอยแล้ว มันก็มีการตัด ขนาดจ้ะพี่น้อง ขนาดบ่แม่นขนาดกินเนี่ย เพิ่นตัดถิ่มไง มันแก่เพิ่นก็ตัดถิ่ม กองเจ๋งเพ่งได้ไหม ใบขนาดทั้งนั้นนะพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นตัดถิ่มเพราะว่า โอ้ เพิ่นลกไหม เพราะเพิ่นตัดลกถิ่มเลย เพราะมัน มันแก่มันก็แออัดเนาะ แก่หลายตัวนี่เพิ่น ตัดขายสี่ สี่เทื่อแล้วเพิ่นว่า ก็เลยตัด นี่คือสต็อกค่ะ สต็อก หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สต็อกก็คือ ที่สะสมไว้ เป็นหัวเชื้อค่ะ สีเขียวก็มี สีแดงก็เยอะ รวมๆกันแล้ว ใช้ไป จะหมดแล้ว สีเขียวนี่ก็มีค่ะ เชื้อจุลินทรีย์คนละชื่อ มาดูหัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะวันนี้ ก็ขยายพันธุ์ได้อีกเป็นร้อยขวดนะคะเนี่ย หัวเชื้อ หัวเชื้อค่ะ เขย่ายิ่งดำ ยิ่งสีม่วง ขยาย วันที่สามค่ะ ขยายพันธุ์ ขยายเชื้อ ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อาหารของหวานของพืช เขาว่าอย่างนั้น ปุ๋ยหมักเป็นอาหารร้อน อาหารของคาว เหมือนกับคนนะคะ เวลากินข้าวก็มีของหวานเนาะ ตบตูด เหมือนคนเลย เหมือนสัตว์ต่างๆที่ต้องกิน ไม่เฉพาะ อาหารคาว อาหารหวานก็ต้องกินด้วย นี่คือที่ฉันทำ วันที่สามค่ะ เชื้อเดินแล้ว ที่ที่บอกว่าเชื้อเดินแล้วก็คือ มันจะดำขึ้นมากค่ะ อย่างขวดนี้ จะดำ ดำปีเลย หมายถึงออกม่วงๆค่ะ เชื้อเดินแล้ว จากวันแรกที่จางๆ วันนี้เข้มข้นค่ะ ไม่ใช่ขนมหวาน ไม่ใช่น้ำส้ม ไม่ใช่น้ำ น้ำหวานนะคะ ไม่ใช่ แต่เป็นอาหารของพืชค่ะ ที่ฉันทำขึ้นมาเอง เป็นปุ๋ยที่มีเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ที่ไม่ลืมก็คือ ตำเปลือกไข่ละลายน้ำ น้ำต้องไม่ใช่น้ำประปานะคะ เป็นน้ำคลอง น้ำตามธรรมชาติ เชื้อเดินแล้วค่ะ งามมากเลย ใครสนใจติดต่อได้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ คอนโด คอนโดบวบ เห็นว่ายอดไผ่ ที่ฉันบูรณาการ คอนโดบวบพี่น้อง มุมนี่เห็นมากเลยนี่ คอนโดบวบ คอนโดบวบกำลังไต่ขึ้นเห็นไหม ต้นบวบนะเนี่ย
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิก
ใครจะเรียนแบบก็ได้นะคะ
ภะคะวะ
เอายอดไผ่มาทำล้างบวบ
พระธรรม
แล้วก็คอนโด ฉันเรียกคอนโดบวบ กำลังไต่ขึ้น แล้วก็เคล็ดลับในการมัด เชือกนะคะ ดิฉันเอาอย่างนี้นะคะ ตะเกียบ ตะเกียบสองอันเสียบ
สาวกของพระผู้มีพระภาค
เสียบ เสียบไขว้กัน แล้วก็มัด
เจ้าขอนอบน้อมพระ
เห็นไหมคะ เชือกที่ฉันผูก ผูกอย่างนี้ค่ะ ใครไม่เคยทำดูนะคะ เลียนแบบก็ได้
ที่เป็นเครื่อง
ตะเกียบที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เยอะแยะเลยที่เราเหลือๆนะ เอามาเสียบไขว้กัน แล้วก็ผูกเชือก แล้วก็ โยงไปใส่ ปลายไผ่แห้ง
พยาประชา
ปลายลำไผ่แห้งค่ะ ใคร
อย่าได้
อยากทำเลียนแบบได้นะคะ เชือกที่ผูกนี่ก็คือตะเกียบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตะเกียบผูกไขว้กัน แล้วก็โยงขึ้นไปสูงๆนู่น เราไม่ผูกกับเครือของบวบนะคะ เราผูกกับ เอาตะเกียบมาไขว้กัน เดี๋ยวดูชัดๆอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ นี่นี่นี่ ผูกตะเกียบ ตะเกียบที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง ผูกไขว้กันเสียบดิน แล้วเราก็มัด แล้วก็โยง โยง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  โยงเชือกฟางก็ได้ ขึ้นไป ลำไผ่
ไปหันคำปฏิญาณ
นี่คือลำไผ่ที่มันแห้ง แล้วก็เอามาทำคอนโด
รู้คุณค่าศาสนา
คอนโดบวบ
เรานัก
เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ มันก็อยากขึ้นสูงนะ มันเป็นพืชเครือเนาะ
มีความซื่อสัตย์
มันเป็นพืชเครือ มันอยากขึ้นสูงเหมือนกัน
นักเรียนจะต้องให้
คอนโดบวบค่ะพี่น้อง
เดือดร้อนแก่ตนเอง
เอาตะเกียบ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตะเกียบ ตะเกียบ เอาตะเกียบโยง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  เสียบดินไขว้กันแล้วก็มัดเชือก ใครจะเรียนแบบได้นะคะ โอ้โห อันนี้สูงกว่าหมู ท่วมหัวยืนเมื่อแล้วแบบพี่น้อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า คอนโดบวบแน่ๆ ตั้งชื่อให้มันเลย สูงระโยงระยาง ทั่วพุ่มพี่น้องนี่ปลูกเองปลูกเอง ทั่วพุ่มนอนอลากอาเลียอยู่นี่ ทั่วพุ่มนะคะนี่ หมักทั่วพุ่มหมักทั่วพุ่มอีสานปลูกเองค่ะ ปลูกเองกับมือเลย เกือบเป็นเหยียบตัวละเธอนอนอยู่เนี่ย หน่วยนอนเด้ดินี่คนนี้ทั่วพุ่มอักลากอยู่พี่น้อง ไอ้มันสิบ่ยาวก็ยาวอยู่ เอาเหยียบซ้ำ โอ้เหยียบเหยียบเหยียบเสียดายเด้หน่วยนี่มันมันลากพื้นนะเหยียบซ้ำ โอ้คนเอ้ย ทั่วพุ่มค่ะที่ฉันปลูกเอง เนี่ยนอนอลากอาเลียอยู่ เหยียบไปแล้วสองหน่วย นี่พุ่มหนึ่งเอาเอาเอานี่พุ่มหนึ่ง ทั่วพุ่มพี่น้อง ทั่วพุ่มทั่วพุ่ม ดอกก็กำลังออก ดอกกำลังออกค่ะ ทั่วพุ่มอันนี้ที่ฉันปลูกเองได้ป่ะ จักหญ้าจักยุ่งหาลางเที่ยก็บ่อยากลกมันดอกมันชุ่มชื่นอยู่นี่ มันนอนอาลากอยู่นี่ โอ้เสียดายได้ยังเหยียบสองอัน ทั่วพุ่มค่ะ นอนอักลากอาเลียอยู่ หน่วยเพิ่น อ้าวแกก็มีไอ้ลืมเก็บ โอ้หน่วยแกสมองเนี่ย เอาไว้เฮ็ดแนวบ่หือ ลืมเห็น
ทั้งหมดจัดแถวขวา
ตำไปแล้วเทื่อนึง
ออกไปชมธง ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
โอ้โห
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ทั่วพุ่มค่ะ
ด้วยความภาคภูมิใจ
ภาษาไทยเรียก
และความ
ถั่วพันพุ่ม แต่ดิฉันเอิ่นถั่วพุ่มภาษาอีสาน นอนอะไรอะไรอยู่หน่วยเพื่อนท่านซ่อนนะคุณ ปลูกเองปลูกเอง